สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้ก็คุยกันนะครับว่าตัวสาหร่ายทะเลผงเนี่ยที่ขายอยู่ตามท้องตลาดเนี่ย ระหว่างสีดำกับสีเขียวเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ คำถามนี้ก็มีเพื่อนๆถามมาทาง Facebook นะครับก็เลยหาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟัง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นข้อมูล ที่ผมค้นมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับว่าอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างจะมากหรือน้อยเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนี้กันก่อนอื่นนะครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดีช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชนะครับก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยมาถึงตัวแรกนะครับก็คือสาหร่ายทะเลผงที่มีสีดำตามท้องตลาดเนี่ย ว่าสีดำสีดำตัวนี้เนี่ยมันประกอบด้วยอะไรกันบ้างและมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง ตัวสาหร่ายทะเลสีดำนี่นะครับ ที่เราเจอตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย ตัวแรกที่เราจะเจอนะครับก็จะมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ แต่ขอเรียนอย่างนี้ครับ ตัวพวกนี้เนี่ยบางทีอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ต่างกันบ้างแล้วแต่แหล่งที่มานะครับอันนี้ผมเอามาให้ดูคร่าวๆเป็นตัวอย่างเฉยๆ นะครับมาดูรายการตัว item นะครับ Color Appearance ก็คือตัวสีพื้นฐานโดยทั่วไปนะครับก็จะเป็น black สีดำนะครับ Alginic acid หรือว่ากรด alginic ประมาณ สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ organic organic matter ก็คือพวกอินทรีย์วัตถุอยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะรวมพวกตัวอื่นด้วยนะครับอาจจะมีพวกจุลธาตุปนอยู่ในนั้นด้วย ตัวที่ต่อมาก็คือกลุ่มไนโตรเจนไนโตรเจนอยู่ในสีดำเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวต่อมาที่ขาดไม่ได้คือตัวฟอสฟอรัส พี ทู โอ ไฟว์ ฟอสฟอรัสที่อยู่ในตัวสาหร่ายสีดำเนี่ย มีอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับไนโตรเจนแล้ว อาจจะมีความต่ำกว่าไนโตรเจนอยู่พอสมควรนะครับ ตัวที่สามนะครับระหว่างกลุ่มธาตุหลัก เอ็น พี เค เนี่ยตัวที่สามก็คือโพแทสเซียม เค ทู โอ ไฟว์ นะครับโพแทสเซียมที่ละลายน้ำได้เนี่ยอยู่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวต่อมาคือ amino acid หรือกรดอะมิโนอยู่ในสาหร่ายสีดำเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อมานะครับ คุณสมบัติในการละลายน้ำ water solubility นะครับอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาว่าละลายน้ำดีว่างั้นเถอะนะครับความชื้น moisture อยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่า พี เอช ค่าความเป็นกรดเป็นด่าง พี เอช แปด นะครับ รูปเป็นพวกนี้เป็นรูปเป็นเป็นเป็นผงนะครับ สรุปข้อมูลที่เราดูจากตารางนี้นะครับ ของข้อมูลสาหร่ายสีดำเนี่ย นะครับสาหร่ายทะเลผงสีดำเนี่ย สีก็จะเป็นสีดำ ก็จะมีพวกกรดออร์แกนิก อันนี้ก็ประมาณมันจะสูงกว่าเพื่อนอยู่แล้วนะครับสีเขียวก็จะมีเหมือนกัน organic matter พวกอินทรีย์วัตถุเนี่ยก็จะสูงอยู่พอสมควรประมาณสักครึ่งต่อครึ่ง แต่ประเด็นสำคัญเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับประเด็นสำคัญที่เราจะพูดกันวันนี้ มันก็จะอยู่ประมาณไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ซึ่งตัวนี้นะครับมันจะไปเกี่ยวกับคุณสมบัติที่เราจะพูดกันในข้อถัดไป ไนโตรเจนเนี่ยหนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ฟอสฟอรัสหนึ่งเปอร์เซ็นต์โพแทสเซียมสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่าถ้า เทียบสัดส่วนเนี่ยนะครับ ไนโตรเจนประมาณสักสูงสุดคือสามนะครับ ฟอสฟอรัสคือหนึ่ง K คือสิบหกก็จะประมาณสาม หนึ่ง สิบหก ซึ่งโพแทสเซียมเนี่ยสูงมาก นะครับถ้าเทียบอัตรานี้นะโพแทสเซียมนี่สูงพอสมควร นะครับเพราะนั้นถ้าโพแทสเซียมสูงในสูตรพวกนี้ ถ้าจะใช้ในผักกินใบเนี่ย ก็อาจจะไม่เหมาะนักถ้ามันโพแทสเซียมระดับนี้เนาะหมายถึงว่าถ้าฉีดบ่อยๆนะถ้าฉีดครั้งเดียวอาจจะไม่เป็นไร ถ้าฉีดมากๆในอัตราที่มากๆก็อาจจะไม่ไม่ไม่เหมาะนักเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ไนโตรเจนมันต่ำ เนาะนะครับ แล้วก็อาจจะเหมาะในกลุ่มพวก ช่วงพวกกลุ่มไม้ผลแตงโมแตงกวาอะไรพวกนี้ช่วงติดดอกออกผลเนี่ยตัวนี้จะน่าจะเขาเรียกว่ามันจะเหมาะมากกว่ากว่าช่วงอื่นๆแล้วก็พวกกรด amino acid นี่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ พวกนี้ก็ใช้ ฟื้นฟูสภาพต้นหลังการเก็บเกี่ยวก็ใช้ได้ดีเดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติของ ตัว Black Seaweed ก็คือสาหร่ายทะเลสีดำกันต่อนะครับเรามาดูประโยชน์ของ Black Seaweed หรือสาหร่ายทะเลสีดำนะครับตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการแลกเปลี่ยนประจุสูง ช่วยให้พืชดูดซึมธาตุอาหารต่างๆได้ดี นะครับสอง ช่วยเพิ่มปริมาณธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อพืชธาตุอาหารรองค่อนข้างครบถ้วน นะครับตัวที่สามช่วยเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ในดินที่มีประโยชน์ให้กับพืชให้มากขึ้น ตัวที่สี่กระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชได้ ตัวที่ห้ากระตุ้นดอก กระตุ้นการแตกยอดแตกกิ่งนะครับตัวที่หกช่วยเพิ่มผลผลิตน้ำหนักทำให้ กับพืชไร่พืชสวนพืชทุกชนิด ถ้าเราดูจากข้อมูลนี้นะครับ ตัวประโยชน์ต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ตัวที่หนึ่งเนี่ยเพิ่มจุสูงเพราะพวกนี้มันมันมีอินทรีย์วัตถุมันมีความสามารถในการแลกเปลี่ยนประจุได้ดี เพิ่มปริมาณธาตุอาหารที่มีประโยชน์ ค่อนข้างครบถ้วนมันก็จะมี เอ็น พี เค ครบแต่ K มันจะสูงกว่าเพื่อนโอเคไหมฮะ พวกจุลธาตุต่างๆเนี่ย จะมีมากน้อยนะมันอยู่ในกลุ่มตัว Organic Matter ซึ่งซึ่งตัวนี้เขาผมหาข้อมูลมาเนี่ยก็คือมันมันจะมีแหละแต่เขาคงไม่ได้วิเคราะห์ไว้ก็เลยไม่ได้เอามาดูนะครับ ตัวต่อมาก็คือปริมาณเพิ่มจุลินทรีย์ในดิน โดยทั่วไปในพวกนี้มันมาจากเอ่อเขาเรียกอะไร มันเป็นสารจากธรรมชาติอยู่แล้วเขาเอามาเขามาบดมาอะไรพวกนี้ตามกระบวนการของเขา มันก็จะให้จุลินทรีย์เนี่ยเติบโตได้ดีได้ด้วย กระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชก็แน่นอนนะครับมันก็มีธาตุอาหารปนอยู่ กระตุ้นการแตกตายอดแตกกิ่งอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ปริมาณไนโตรเจนมันจะต่ำนิดนึงนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเห็นผลชัดช่วยเพิ่มผลผลิต เพราะว่ามันมีเคเยอะเนี่ยพวกนี้จะช่วยในช่วงติดดอกออกผลพวกนี้ จะทำให้ผลผลิตน้ำหนักดีพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ ไม่สามารถใช้แทนปุ๋ยเคมีนะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเพียงตัวเสริมเท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติของ สาหร่ายทะเลสีดำนะครับต่อมานะครับเราไปพูดเรื่องสาหร่ายทะเลสีดำแล้วเรามาถึงสาหร่ายทะเลที่เป็นสีเขียวบ้างอ่าตามคำถามที่นักศึกษาถามมา ว่าสีดำกับสีเขียวเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ถ้าเราดูจากสาหร่ายทะเลสีเขียวเนี่ยจะมีคุณสมบัติอะไรกันบ้างและองค์ประกอบอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สาหร่ายทะเลสีเขียวเนี่ยตัวแรกนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาบอกว่า seaweed fertilizer ร้อยเปอร์เซ็นต์ soluble นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เป็นเขาเรียกว่า เป็นคล้ายๆปุ๋ยอ่ะพวกไอ้ธาตุอาหารพวกนี้แล้วก็ละลายน้ำประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สอง organic matter พวกอินทรีย์สาร อยู่ประมาณ ห้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวที่สาม alginic acid นะครับ สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สี่เนี่ย total ก็คือพวกปริมาณไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ย ไนโตรเจนอยู่ประมาณ สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัสอยู่ประมาณ เจ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียมอยู่ประมาณ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นว่าพวกนี้จะสูงกว่าตัวสีดำอยู่พอสมควร ห้านะครับก็มีพวกกลุ่มจุลธาตุตัวนี้เขาวิเคราะห์มาไอ้สีดำก็มีเหมือนกันนะมันอยู่ใน เขาไม่ได้วิเคราะห์มาแต่ก็จะมีเหมือนกันแหละ แต่สีเขียวเขาวิเคราะห์มาเนี่ยจะมีเหล็กโบรอนสังกะสีทองแดง นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่บริษัทแล้วแต่ที่ด้วยนะครับอันนี้เป็นของบริษัทเนี่ยที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมเอาหามาเนี่ยอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ไม่ไม่ได้สูงมากนะ ตัวท้าย พี เอช ค่าความกรดด่างอยู่ประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูจากตัวนี้เนี่ย ความสามารถในการละลายน้ำเนี่ยเท่ากันเลยนะครับกับสีดำ Organic Matter อินทรีย์วัตถุเนี่ย ห้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าสีดำอยู่ ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กรดอะเจนิกเนี่ยก็ น่าจะสูงกว่าเนาะเดี๋ยวจะทำตารางเทียบให้ดู พวกไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมที่เป็นแบบละลายน้ำได้เนี่ยก็จะมีปริมาณสูง กว่าตัวสาหร่ายสีดำเมื่อกี้นี่นะครับเดี๋ยวจะทำตารางเทียบให้ดูแล้วก็จุลธาตุ แล้วก็ค่า พี เอช ตัวนี้จะต่ำกว่าของ สาหร่ายทะเลสีดำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติกันต่อว่ามีคุณสมบัติอย่างไรกันบ้าง คุณสมบัติของสาหร่ายทะเลสีเขียวตัวนี้นะครับละลายน้ำฉีดพ่นแบบเป็นละอองได้นะครับมีสารประกอบพวก amino acid กรดอะมิโนวิตามินช่วยบำรุงพืชนะครับ มีคุณสมบัติเกี่ยวกับพวก ปกป้องเซลล์พืช ที่เหี่ยวได้ แล้วก็ช่วยปรับปรุงสภาพพืชสะสมอาหารและการเจริญเติบโต กระตุ้นการแตกดอกแทงยอดนะครับ ใช้ได้เพื่อสวนเพื่อได้ไม้ดอกไม้ประดับ อันนี้คุณสมบัติเนี่ย กับสีดำเนี่ยแทบไม่แตกต่างกันเลย มีคุณสมบัติเหมือนกันนะครับ ก็คือมันเป็นสาหร่ายทะเลเหมือนกันเนี่ยแต่ว่ามันจะต่างกันที่สีและองค์ประกอบว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีมากน้อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นทั้งองค์ประกอบและก็คุณสมบัติ ของตัวสาหร่ายทะเลสีเขียว ถ้าเราจะดูให้ดีตัวนี้ของสีเขียวนะครับ ตัวประกอบขออธิบายเพิ่มนิดหนึ่ง ตัว organic matter เนี่ย ห้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเทียบกับตัวสีดำเนี่ยมันก็สูงกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นออร์แกนิกเนี่ยก็จะสูงกว่า แต่ผมสนใจตรงเปอร์เซ็นต์ตรงไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัสเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเห็นไหมครับ total nitrogen ตอนนี้ สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสีซึ่งสีดำเนี่ยมันจะมีเพียงประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับ แต่ตัวนี้เนี่ยอยู่ประมาณ สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถามว่ามันต่างกันไหมกับสีดำ สีดำเนี่ยเริ่ม หนึ่งถึงสาม ตัวนี้ สองจุดแปดห้า นะครับ ก็ถือว่าปริมาณอยู่ใกล้เคียงกัน สีดำอาจจะสูงกว่านิดหน่อย ถ้าถ้ามันเป็นสูงกว่าประมาณ สาม ตัวนี้ สองจุดแปดห้า ก็ใกล้เคียงกัน แต่ก็ไม่มาก ตัวฟอสฟอรัสสีดำอยู่ที่หนึ่งนะฮะ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ต่างกันอยู่พอสมควรระหว่าง หนึ่งต่อเจ็ด พูดง่ายๆ ฟอสฟอรัสระหว่างสีดำกับกับสีเขียวเนี่ย สีเขียวจะสูงกว่าครับแล้วโพแทสเซียมเนี่ย สีดำอยู่ที่ สิบหก สีเขียวอยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่งสาม ซึ่ง สีเขียวเนี่ยจะมีโพแทสเซียมเนี่ยสูงกว่านะครับประมาณ สองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ก็ ถ้ารวมสีดำกับสีเขียวเนี่ยถ้าแยกสีดำกับสีเขียวเนี่ยไนโตรเจนเนี่ยไล่เลี่ยกันฟอสฟอรัสเนี่ยสีเขียวสูงกว่าโพแทสเซียมก็สีเขียวสูงกว่าเช่นกันและ พี เอช สีดำเนี่ยเป็น แปด สีเขียวเป็น หกจุดห้า อันนี้เป็นสิ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่า ตามคำถามที่ถามมาแต่คุณสมบัติเนี่ยแทบไม่แตกต่างเลยมีคุณสมบัติเหมือนกัน แต่เวลาฉีดพ่นเนี่ยมันจะมีกลุ่มธาตุอาหาร ที่เหมือนกันแต่ได้รับปริมาณที่มันต่างกันนั่นเอง ทีนี้มาดูตารางการเปรียบเทียบนะครับคุณสมบัติสาหร่ายทะเลสีดำและสีเขียว Black Seaweed กับ Green Seaweed นะครับที่เป็นสีเขียวและสีดำเนี่ยจะสรุปว่าคุณสมบัติมันต่างกันยังไงเทียบตัวต่อตัวให้เห็นเลยนะครับ มาดูตารางตัวนี้นะครับถ้าเราเทียบดูเนี่ยตัวแรกคือสี ตัวแรกสีก็ต่างกันอยู่แล้วนะครับสีดำกับสีเขียวที่เขาทำมาเนี่ยอาจจะมีจุดประสงค์ ให้มันมีความแตกต่าง หรือสาหร่ายเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ปรับนะครับอันนี้ไม่ได้สำคัญอะไรมาก สอง Alginic acid สีดำอยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับแต่ถ้าสีเขียวฝั่งขวามือเนี่ยตัวที่สามนะครับ Alginic acid อยู่ที่ สามจุดห้า สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลย นะครับ Alginic acid เนี่ยดำมี สิบแปดจุดหนึ่ง สีเขียวมี สามสิบห้าจุดสอง ซึ่งแตกต่างกันครึ่งต่อครึ่งนะครับ ตัวต่อมาคือ Organic Matter อินทรีย์วัตถุนะครับสีดำเนี่ยอยู่สูงสุดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สีเขียวเนี่ยมีอยู่ประมาณ ห้า สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็สูงกว่าสาหร่ายสีดำเหมือนกันนะครับ ตัวต่อมานะครับ ไนโตรเจน ปริมาณไนโตรเจนนะครับ สีดำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ในช่วงนี้ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ สีเขียวฝั่งขวามือ total ไนโตรเจนเนี่ยอยู่ประมาณ สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าสีดำสูงกว่าไหม สีดำเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่าถึง สาม แต่ตัวนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณ สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าต่างกันต่างกันประมาณ ศูนย์จุด หนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าต่างกันคงไม่ได้ต่างกันมาก ตัวไนโตรเจนไม่ต่างกันมาก ทีนี้มาดูเทียบตัวฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสในสาหร่ายทะเลสีดำเนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งสีเขียวนะครับ มีฟอสฟอรัสที่ละลายน้ำ พี ทู โอ ไฟว์ เนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบอัตรานะครับ สีดำต่อสีเขียวที่เป็นฟอสฟอรัส สีดำเป็น หนึ่ง สีเขียวเป็น เจ็ด หนึ่งต่อเจ็ด ซึ่งห่างกันอยู่พอสมควรนะนะครับ ตัวต่อมาก็คือโพแทสเซียม พี ทู โอ ไฟว์ นะครับ โพแทสเซียมที่ละลายน้ำได้ สาหร่ายทะเลสีดำมีอยู่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งขวาสาหร่ายทะเลสีสีเขียวนะครับ มีโพแทสเซียมอยู่ประมาณ สิบแปดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะสูงกว่านะครับ สิบหกต่อสิบแปด สูงกว่าประมาณ สองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นถ้าเราเทียบธาตุธาตุหลัก เอ็น พี เค เนี่ย ก็จะเห็นว่าไนโตรเจนเนี่ยไม่ได้ต่างกัน แต่ฟอสฟอรัสเนี่ยต่างกัน หนึ่งต่อเจ็ด เลย โพแทสเซียมเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ห่างกันอยู่ประมาณสัก ประมาณ หนึ่งจุดกว่าๆนะครับ สอง หนึ่งถึงสอง จุดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวธาตุเสริมหรือจุลธาตุธาตุรอง ฝั่งสีเขียวเนี่ยมีเหล็กโบรอนสังกะสีทองแดง ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าฝั่งสีดำเนี่ยก็จะอยู่ในพวก organic matter ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้วิเคราะห์มาตัวนี้นะครับ ทีนี้มาดู pH pH ฝั่งสีดำอยู่ประมาณ แปด ฝั่งสีเขียวจะประมาณ หกจุดห้า นะครับ ถ้า pH ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณก็ถามว่าต่างกันไหม ถ้าปกติแล้วเราไปผสม ถ้าจะให้มันมีคุณสมบัติกับใบพืชดีๆเนี่ย pH ก็ประมาณสัก หกจุดห้า ถึง เจ็ด ก็จะประมาณโอเคนะครับ แต่ถ้าเป็นสีดำเนี่ยอยู่ประมาณ แปด ก็อาจจะสูงไปนิดนึงนะครับ อันนี้ถ้าพูดถึงเรื่อง pH เนาะ สีเขียวเนี่ยอยู่เป็นกรดอ่อนๆ แต่สีดำเนี่ยออกจะไปทางด่างนิดนึงนะครับ อันนี้ถ้าเทียบตัวต่อตัวหมัดต่อหมัดเนี่ย ถ้าเป็นกลุ่มธาตุอาหารเนี่ยนะครับธาตุหลัก เอ็น พี เค เนี่ยสีเขียวเนี่ยจะสูงกว่าสีดำอยู่อยู่ในระดับหนึ่งพอสมควรนะครับ ส่วน pH Organic Matter การละลายน้ำอะไรพวกนี้ก็คงไม่ได้ต่างกันมาก อันนี้เป็นคุณสมบัติที่เทียบให้ดูนะครับว่า สีดำกับสีเขียวมีคุณสมบัติเหมือนกันหรือต่างกันยังไง ถ้าเทียบตัวนี้เนี่ย นะครับตามคุณสมบัติเนี่ยคุณสมบัติประโยชน์ต่างๆเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลย ระหว่างสีเขียวกับสีดำแต่ที่ต่างกันคือองค์ประกอบในนี้มันมีปริมาณที่ไม่เท่ากันนั่นเอง แต่โดยส่วนใหญ่ปริมาณธาตุอาหาร เอ็น พี เค ธาตุหลักพวกนี้นะครับ จะสีเขียวเนี่ยจะมีปริมาณสูงกว่าสีดำอยู่พอสมควรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเรียนพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้ว่านี่เป็นข้อมูลที่ผมนำมาจากอินเทอร์เน็ตที่บริษัทผู้ขายเขาโพสต์ไว้ แล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟัง แต่อาจจะไม่เป็นแบบนี้เสมอไปนะครับ แต่เป็นข้อมูล ตามบริษัทที่เขาโพสต์ไว้ก็เลยนำมาให้ดูกันนะครับ เรามาดูราคาตามท้องตลาดนะครับของสาหร่ายทะเลสีดำกับสีเขียวที่มีตามท้องตลาดราคาเท่าไหร่กันบ้าง ตัวนี้เป็นสาหร่ายทะเลสีเขียวสกัดผงนะครับ อันนี้ประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม สี่พันสามร้อย บาทนะครับ ถ้า สอง กิโลก็ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ ถ้า หนึ่ง กิโลก็ประมาณ สองร้อยสิบห้า บาทเนาะ ตัวนี้ ก็จะมีคุณสมบัติหลายอย่างที่ผมกล่าวมานะครับ ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารเร่งการแตกยอดปรับปรุงสภาพดินช่วยซ่อมแซม พืชอะไรพวกนี้นะครับ ต่อมาตัวนี้เป็นสาหร่ายสีดำ เกล็ดหนึ่งกิโลเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ถ้าเทียบกิโลเนี่ยตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สองร้อยสิบห้า บาท ตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ก็คงไม่ได้ห่างกันมากนะครับ สองร้อยสิบห้ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ห่างประมาณ สามสิบ กว่าบาท นะครับ อันนี้ราคาห่างกัน ตอนนี้สาหร่ายทะเลสีดำนะครับ ต่อมาตัวนี้เป็นสาหร่ายเข้มข้น ห้าร้อย กรัม นะครับ สองร้อยแปดสิบเก้า บาท ตัวนี้ก็คุณสมบัติเหมือนกัน ต่อมาตัวนี้เป็นสาหร่ายทะเลผงนะครับ ตัวนี้ก็ คุณสมบัติก็เหมือนกัน ห้าร้อย กรัมเนี่ยอยู่ สี่ร้อย กว่าบาท ไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันเป็นสาหร่ายทะเลสีเขียวหรือเปล่า ทำไมมันแพงกัน นะครับ ตัวนี้เนาะ อันนี้เป็นราคาทั่วไปตามท้องตลาดทั่วไปที่ ผมนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ทั้งสีดำและก็สีเขียว ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสาหร่ายทะเลสีดำและสีเขียวต่างกันยังไง ตามพี่น้องเกษตรกรที่ได้ถามมาใน Facebook นะครับ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังก็โดยคร่าวๆ อันนี้ข้อมูลที่ผมนำมาเนี่ย มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ พี่น้องเกษตรกรสามารถ search ดูได้ แล้วก็ ข้อมูลพวกนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าที่มันต่างกันเพราะว่าหนึ่งมันอาจจะเป็นหนึ่งแหล่งที่มานะครับ สีเขียวมาอีกแหล่งหนึ่งสีดำมาอีกแหล่งหนึ่งอันนี้ผมสันนิษฐานเนาะนะครับ แต่ก็อาจจะไม่เสมอไป บางแหล่งสีดำอาจจะมากกว่าสีเขียวก็เป็นไปได้ แต่นี้ทั้งนั้นผมนำข้อมูลมาเนี่ยพี่น้องเกษตรกรควรใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ก็สรุปตามข้อมูลที่ผมนำมานะครับ ถ้าพูดเรื่องธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค พวกนี้ สีเขียวเนี่ยจะสูงกว่าสีดำพอสมควร โดยเฉพาะตัวฟอสฟอรัส นะครับกับโพแทสเซียม จะสูงกว่าตัวสีดำไนโตรเจนเนี่ยไล่เลี่ยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐาน ของสาหร่ายทะเลที่เรา มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ทั้งองค์ประกอบและก็คุณสมบัติ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหลักการสำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีพร้อมทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้า หลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบัวพรามจังหวัดสุรินทร์ เราไม่ได้ถอนอะไรแค่ถอนเราออกจากเราแล้วปล่อยธรรมชาติให้เป็นไปตามธรรมชาติพระอาจารย์ชานนท์ชยานันโท ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยขอพี่น้องเกษตรกรทุกท่านยินดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ